สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ก็มายาม ข่ายนะครับ หรือกัดดักปลา ก็ สวัสดียามเช้าครับ นี่ปลาหมอติด อุ้ย ตัวสวยเลยครับปลาหมอ ก็ได้มาประมาณ สี่ห้า ตัวแล้วครับ เป็นปลาดุกตัวหนึ่งปลาฉลาดสอง แล้วก็ปลาหมอนะครับ ก็หลังจากที่ฝนตกหนักนะครับ เมื่อคืนก่อนแล้วก็เมื่อคืนนะครับ ก็ได้เวลาเหมือนเดิมครับ โอ้โห รอบประจม ยามข่าย ก็เมื่อวานมาลอยไว้นะครับ ตอนเย็นก็โดนไปหลายตัวใช้ได้เลย ตอนเช้าก็มายามอีกรอบครับ นู่นครับอีกตัวปลาหมอ ก็โดนดีนะครับ โดนใช้ได้เลย โดนปลาดุกอีกแล้วครับ ปลาดุกสองตัวแล้วครับ แต่ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวเล็ก เห็นแล้วครับ มีครับ นี่ปลาอะไร ปลาหมอครับ ก็ อ๋อมีคนสอบถามว่า เออ เอ่อ คอมเมนต์นะครับว่าเป็นคนใต้ ทำไมถึงไม่พูดใต้ ทำไมถึงพูดภาษากลาง อุ้ย มีปลาติดหรือเปล่าครับ ก็จริงๆผมพูด ผมเป็นคนใต้แท้นะครับ คือพ่อแม่เนี่ยคนใต้หมดเลยครับ พ่อ พ่อเป็นคนอำเภอหัวไซ ส่วนแม่เป็นคนอำเภอทุ่งสงนะครับ นครเหมือนกัน ก็ที่ผมสาเหตุที่ผมพูดภาษา กลางนะครับ ก็เพราะอยากให้ เอ่อ พี่น้องเพื่อนๆภาคอื่นๆได้รับชมด้วยนะครับ ก็ <coughs> ภาษาใต้เนี่ยเป็นภาษาที่ฟังยากเหมือนกันนะครับ สำหรับคนภาคกลางเนี่ย ผมก็แค่อยากให้ อ่า ภาคอื่นๆในประเทศเนี่ย ได้รับชมคลิปของผมเหมือนกันนะครับ ถ้าผมพูดแต่ อ่า ภาษาใต้ ผู้ชมอื่นๆก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องกันนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะพูดเป็นภาษากลางนะครับ อีกอย่างจริงๆก็ทำซับไตเติลแต่ว่าผม ยังไงอ่ะผมตัดต่อเนี่ย ซับไตเติลเนี่ยถ้าใส่ก็คือมันเยอะนะครับ มันไม่ได้ง่ายเลยมันต้องใช้เวลานานมากนะครับผมก็เลยตัดสินใจ ที่จะพูดกลางแทนนะครับ ก็ภาษากลางก็เป็นภาษา ภาษาหลักของคนไทยอยู่แล้วนะครับภาษาเป็นศูนย์กลางของคนไทยอยู่แล้วภาษากลางก็ ทุกคนก็จะฟังออกหมดครับ เพราะว่าถ้าฟังไม่ออกเนี่ยก็ ก็แปลกๆนะครับเพราะว่า เอ่อพวกข่าวตามโทรทัศน์หรือว่าหนังสือต่างๆก็เป็นภาษากลางหมดนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ทุกคนคงจะฟังภาษากลาง ได้นะครับ ภาษาใต้ก็อาจจะมีบ้างนะครับบางคลิปไม่ใช่อ่าไม่พูดเลยนะครับ ก็มีพูดนะครับ แค่อยากให้เอ่อ พี่น้องบ้านภาคอื่นๆเขาได้รับชม วิถีชาวใต้ด้วยนะครับ ถ้าเรา เอ่อพูดเป็น ภาษาใต้อย่างเดียวเนี่ยเพื่อนๆภาคอื่นเขาก็อาจจะไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวก็มีแบบให้ทำซับอะไรอีก ผมก็เลยเลือกที่จะตัดปัญหาตรงนั้นครับ มาอะไรเนี่ยปลาหมอ ก็ประมาณนี้แหละครับเอ่อภาษาใต้เนี่ยมีนะครับบางคลิปของผมอ่ะผมก็จะพูดใต้ทั้งคลิปนะครับผมก็จะเขียนไว้เลยครับว่า เอ่อภาษาใต้นะครับว่าพูดใต้เลย ที่คลิปนะครับ สำหรับคนที่ติดตามมาตลอดก็น่าจะเห็นนะครับ ที่ผมเขียนไว้ ว่าคลิปนี้พูดใต้นะครับประมาณนี้ หรือใครมีความคิดเห็นอย่างอื่นเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมก็จะปรับ เอามาปรับใช้นะครับให้เหมาะสม โอ้ ตัวเมื่อกี้พองแล้วครับเหม็นเลย โอ้เสียดายตรงนี้หมายสวยแต่ผมเอา ข่ายหรือกัดหัวเก่ามาลอยนะครับ ขาดทั้งนั้นเลยดูครับ ไม่โดนเลยครับ ที่จริงต้องโดนเยอะมากนะตรงนี้ นี่ครับมีปลาหมออีกตัวนึง ไม่ใช่โดนเยอะมันน่าโดนหมายมันน่าโดนอ่ะ ส่วนใครที่อยากให้ผมแก้ไขในเรื่องอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ติชมได้เลยนะครับผมพร้อม พร้อมที่จะรับฟัง เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆแต่ต้องมีเหตุผลนะครับติชม ไม่ใช่ติเฉยๆไม่มีเหตุผลอะไร อุ้ยจมบุ๊บเลยอุ้ยโดนครับ โดนโดนอุ้ยตรงนี้ก็โดน โอ้ปลาขึ้นครับบนนี้ แต่ว่าตรงนี้โดนนะครับ นี่ครับ ปลาหมอขึ้นมาวิ่งนะครับ ดูน้ำครับ ตื้นๆเลย ตัวสวยด้วยครับ โอ้ยพองแล้วเนี่ย น้ำมันเหม็นนะครับ น้ำเน่า ปลามันก็เลยตายง่ายครับ กว่าจะออกนะโอ้ย หัวกัดเนี่ยครับ อุตส่าห์มาติดปลาหมอนี่ โดนปลาหมอตรงนี้นะครับ โดนครับโอ้ยโดนครับ โอ้โดนหลายตัวเลยครับตรงนี้ โอ้ติดเยอะเลยครับตรงนี้ ดูครับ ปลาหมอครับโอ้ตัวนั้นสวยเลย เนี่ยถ้าติดแบบหัวโผล่เนี่ยปลดง่ายครับ แต่ถ้าติดพันแบบมั่วตัว พันทั้งหัวทั้งหางปลดยากครับ เห็นไหมแป๊บเดียวออกเลยครับ ดูปลาหมอตัวนี้ครับเบอร์เริ่มเลยใหญ่ ตัวใหญ่ครับดู ตัวใหญ่นี่ก็ปลดยากครับถ้าพันหนาๆเนี่ย แต่ถ้าตัวมันเห็นไหมถ้าตัวมันไม่ติดนะส่วนมากมันจะติดแค่หัวนะครับปลาหมอใหญ่ เราก็ปลดทางหัวเลยครับ เอาหนามออกงี้ จับตัว จับตัว แล้วก็ปลดมันจะติดเงี้ยๆเนี่ย หลุดละ นิดนึง อู้ ปลาช่อน ปลากระสงครับ ครับผมก็ ตอนนี้นะครับมาถึงหมายต่อไปแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันครับ ว่าจะโดนไหมนะครับ แต่ตรงนี้ก็จมโอ้โหจมหมดแล้วครับ โดนครับ ตัวแรกครับเปิดมาเลย ยกไปสิ โอ้โหนู่นครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นอยู่เลยอ่ะ จะหลุดแล้วนะโอ้หลุดแล้วครับ ติดนิดเดียวเอง ก็กัดที่ดักเนี่ยเป็นห้าเซนนะครับถือตะข่ายนะ อุ้ยปลาอะไรเนี่ย หมอครับอุ้ยนู่นก็โดนครับ สองตัวพองแล้ว ติดตอนเย็นแน่เลยครับ แต่ตอนเย็นผมมาเช็ครอบนึงก็ได้แล้วนะตรงนี้ ปลาอะไรดิ้น มันดิ้นจังเลย หมายนี้ก็เมื่อตอน เมื่อตอนช่วงฝนแรกนะครับโดน ผมได้เยอะมากเลยครับจากในเนี้ย ก็เลยมาซ้ำนะครับ ก็ยังโดนนะครับปลามันเยอะนะครับในนี้ ก็ปลาทั้งขึ้นจากคูเอ่อ บ่อจากคูของผมนะครับแล้วก็ขึ้นเนี่ยจากข้างๆนะครับรอบๆเลย ปลามันก็จะมาจากฝั่งข้างในนู้นซึ่งเป็น ป่าพรุนะครับป่าพรุ ตัวสวยเลยนะครับปลาหมอนะตัวสวยๆทั้งนั้นเลย แต่ผมอยากได้ปลาดุก <laughs> ปลาดุก เอาไปทำปลาร้าครับ อร่อย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยโอ้ย ก็บางตัวใช้เวลาปลดนานนะเพราะว่าผมถนอมกัดนะครับถนอมไอเนี่ยให้ใช้ได้ประมาณ สองสาม ปีครับ สองสาม สองสามหน้าฝนนะครับ ให้มันใช้ได้ถึงนะครับแล้วก็ลอยทิ้งเลยครับข้างหลังข้างต่อไป ลอยทิ้งนี่ต้องเก็บขึ้นด้วยนะครับไม่ใช่ลอยแล้ว ไม่เก็บให้เขานะครับ เหมือนจะเป็นปลาดุกนะครับ อุ้ยไม่ใช่ครับเป็นปลาช่อนนะ คิดว่าปลาดุก เห็นตัวขาวๆ ตายแล้วอ้าปากแล้ว มาตัวเล็กๆนี่รูดง่ายตัวใหญ่นี่ต้องเอาหางออกก่อนครับ ปลาหมอเนี่ยเป็นปลาที่เนื้ออร่อยนะครับผมบอกเลย ข้อเสียของมันคือก้างนั่นเองครับ <laughs> แต่เนื้ออร่อยจริงๆครับเนื้อนุ่มหวานมันครับปลาหมอเนี่ย ก็จะมีคนชอบเยอะเหมือนกันนะปลาหมอ แต่ข้อเสียคือก้างมันนั่นเองครับก้างมันเยอะ แต่ถ้าคนที่กินเป็นเนี่ย หมายถึงรู้วิธีกินไม่ให้โดนก้างอะครับก็ กินอร่อยเลยครับ ตรงนี้นี่ปลาเข้าออกครับดูครับดูน้ำดูสีน้ำครับ เป็นเส้นเลยนะครับแสดงว่าปลาวิ่งเข้าออกครับ นี่ครับเห็นไหม น้ำข้นๆเนี่ย เห็นไหมครับเป็นเส้นๆเห็นไหม ปลามันวิ่งเข้าออกนะครับตรงเนี้ยอันนี้เป็นคูผมนะครับ เรือ อาจจะเป็นเรือตัดปาล์มนะโอ้ตัดปาล์มก็ต้องใส่เรือแล้วครับ เพราะว่าน้ำจมหมดแล้ว ตัดปาล์มเสร็จก็เอาลงเรือเลยครับแล้วก็ ถ้าคนมีเครื่องเรือก็อาจจะสบายหน่อย แต่ถ้าคนไม่มีเครื่องก็ต้องลากครับลากเรือน่ะ ยังไงปลาดุก ตายแล้วครับ อือหือ ผมว่าแล้วในนี้มันต้องมีปลาดุกอีก โอ้น่าจะติดนานแล้วเนี่ย ปกติปลาดุกเนี่ยจะตายยากนะครับ ถ้าน้ำสะอาดอ่ะ มันไม่ตายเลยครับ ประเดิมหัวกัดก็ปลาดุกเลยครับ แต่โซนเนี้ยโดนปลาดุกบ่อย ตอนหัวน้ำอ่ะช่วงน้ำแรกนะครับได้โอ้โหเยอะมากครับ คืนหนึ่งเป็นยี่สิบตัวเลยครับปลาดุกเนี่ยปลาอะไรอ่ะปลาหมอเหรอ โอ้ยช่อนช่อนเป็นช่อนเป็น ช่อนเป็นช่อนเป็น ช่อนเป็น โอ้ยโอ้ย โอ้ยช่อนเป็น อุ้ยปลาหมอใหญ่ ม้วนจนขาดหมดแล้ว อืมไป กัดใหม่ซะด้วยโอ้โหไอช่อนเอ้ยดูครับ ขาด อืมไอหมอใหญ่ ครับผมก็ตอนนี้ ยามกัดดักปลาเสร็จแล้วนะครับ ยามตะข่ายดูผลงานครับ เยอะเลยนะครับ น่าจะประมาณ ห้ากิโลขึ้นครับดูครับ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ชมเยอะเหมือนกันนะครับ ดูครับ ดูครับ เยอะเลยนะครับ ก็ได้ปลาดุกสวยๆเมื่อกี้ดุกใหญ่เลยครับสองตัวนะครับไม่ได้ถ่าย เพราะว่าแบตกล้องจะหมดครับ และดุกใหญ่นี่นี่ครับนี่นี่นี่อุ้ยไม่ใช่ตัวนี้ นี่ครับ ปลาดุก ตัวสวยเลยครับ สองตัวนะครับ นี่ตัวนึงตั้งไว้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ นี่ครับ ดูครับ โหเสียดายมากครับ เนี่ย มันติดเป็นคู่เลยครับสองตัวเนี้ยมาด้วยกันครับไซส์พอๆกันเลย เพิ่งตายด้วยครับน้ำน้ำเหม็นนะครับปลาดุกก็เลยตายเนี่ยสวยเลยสองตัว เสียดายมากเลยครับก็ สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับฝนยังตกอยู่เลย เฮ้ย ดูน้ำครับนี่ครับที่ลอยหมดตรงนี้นะครับครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจพูดคุยกันได้นะครับครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ